เอาไปถ่าย
นะ
เอาไปถ่าย ล้อ
มาถ่ายนะ ครับท่านผู้ชมทุกท่านครับกลับมาพบกันอีกแล้วครับกับพรรธน์พลคนรากหญ้ายูทูบเบอร์สายลุยครับเครื่องมือเกษตรทำกินต้องพรรธน์พลคนรากหญ้า คลิปนี้ผมจะพาทุกคนมาดูรถไถคูโบต้ามือสองครับที่นี่ครับ ขณะนี้ผมยืนอยู่ที่ร้านปอปาพันไม้ตำบลท่าเสาอำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับวันนี้จะพาทุกคนมาดูว่าที่นี่มาอัปเดตกันว่ามีรถไถกี่คันนะฮะถ้าที่ดูตามสายตาตอนนี้ก็มีอยู่ 5-6 คันนะฮะแล้วก็ยังมีทางด้านในอีกนะก็มีฟอร์ดด้านในเดี๋ยว แต่คลิปนี้จะพามาดูรถคูโบต้ากันก่อนนะว่ามีรุ่นไหนกันบ้างราคาเท่าไรกันบ้างนะครับใครที่ชมคลิปนี้แล้วถ้าสนอกสนใจหมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่ในหน้าจอขณะนี้โทรมาสอบถามรายละเอียดกันได้หรือจะมาดูกันได้ที่ร้านปอปาพันไม้นะครับมาที่นี่ฮะไม่ว่าเราจะได้นอกจากได้ดูรถไถแล้วยังได้กล้าพันธุ์ทุเรียนไปปลูกที่บ้านอีกด้วยนะครับทุกคนไปเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ คันนี้กันเลยครับทุกคนตอนนี้ มีหลายคันนะครับแต่ว่าผมจะรีวิวแค่2คันนะ ตัวสเปคตัวเล็กๆนี่นะครับทุกคน คันสำหรับคันอื่นนั้น อย่างไอ้5ตัว50นั้นลูกค้าจองเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ไอ้47 SP นั้นก็จองเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวมาดู2คันนี้นะครับ มาดูคันนี้กันก่อนเลยสำหรับคนที่มีต้นทุนน้อยนะครับ คันนี้เป็น B24 ฮะ B24 เป็นรถของญี่ปุ่นนะนำเข้าญี่ปุ่น คันนี้ ตั้งราคาไว้ที่นะครับ ตั้งราคาไว้ที่ 39,000 บาทครับทุกคน 39,000 บาทไม่รวมค่าส่งนะครับ 39,000 บาท ทำไมถึงมันถึงถูกนะเดี๋ยวมาดูกัน อันดับแรกนะครับเป็นมาดูเครื่องกันก่อนเลย ก็ตามสภาพนะครับรถนำเข้าจากญี่ปุ่นเดี๋ยวจะสตาร์ทเครื่องให้ดู ก็ดูยางฮะยางนี้มีตำหนินะครับยางมีตำหนิตามสภาพตามราคานะครับราคานี้จะให้ยางใหม่ก็คงเป็นไปไม่ได้นะฮะฐานนี้เป็น ฐาน4ฐาน5นะครับนี่ฐานนี้เป็นฐาน5ฐานใหญ่เลยทีเดียวแหละนะมีเพลา PTO ด้วยนะครับ ตามสภาพนะครับราคานี้สภาพนี้ก็ ผมพอราคากันแหละ เดี๋ยวลองที่ลองสตาร์ทได้ไหม ลองสตาร์ทดูหน่อย ให้ลูกค้าดูชมหน่อย คันนี้ แบตเตอรี่ฟังเสียงดู เป็นรถเพลาเดียวนะครับ นะเห็นไหม ไม่ติด มีสวิตช์อะไรเปล่า แบตเตอรี่ มีแบตเตอรี่อยู่แต่ไฟไม่มีเหรอ
ไฟ
หรือว่าเขามีสวิตช์ตรงไหนไม่รู้
ยังไม่ได้ลอง
หรือว่าจะไม่ได้ใส่ขั้วแบตเตอรี่ขั้วแบตเตอรี่วางอยู่นั่น <laughs> ดูกัน
มันไม่ขึ้นนะครับไฟแต่ไม่
ไฟขึ้นไหม
ติด
เอาไฟขึ้นอยู่ แต่สตาร์ทไม่ติด เขา save ล็อกเอาอะไรไว้หรือเปล่า
ต้องผ่านผู้เชี่ยวชาญครับ
เราไม่เชี่ยวชาญด้านนี้ใช่ไหม
<laughs> ผมต้องทำจริง
อ๋อ ช่างสีแกเป็นช่างสีอะไรให้มาให้มาลองสตาร์ทดูเอาไม่เป็นไรเดี๋ยว วันนี้เสียไม่อยู่ ฮะช่างเนี่ยลองจัดการดู ไปไหมช่างนี้ก็ไม่เข้าใจ อ่ะเดี๋ยวมาดูก็คือคันนี้นะครับเป็นรถเป็นเพลาเดียวนะครับทุกคนเพลาเดียว เพลาหลังเพลาหน้าไม่ขับเคลื่อน4ล้อนะครับ ราคา 39,000 บาทนะครับตามสภาพเลยใครอยากได้ก็มาดูได้เลยนะครับ แล้วมาดูอีกคันนึงครับคันนี้เป็น L34 นะครับใครที่กำลังตามหา L3408 นะครับ สภาพเก็บสีเรียบร้อยแล้ว คันนี้ฮะเปิดราคาอยู่ที่ 165,000 บาทครับอุปกรณ์2ชิ้นนะฮะเป็นผาน5นะ ทะเบียนอุตรดิตถ์นะครับมีเล่มทะเบียนพร้อมนะฮะ เล่มทะเบียนพร้อมโอนเลย จะมีเยอะบ้างธรรมดาฮะ ใบมีดนะฮะใบมีดเป็นตราช้างนะครับ ใบมีดเป็นใบมีดตราช้างเลย สภาพสวยนะครับ ยางนี่ 80% ครับยางหลัง 80% ยางหน้าก็ 80 70 80 ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวลองสตาร์ทดูคันนี้กันเดี๋ยวผมสตาร์ทเองละ ไอ้หยอ อึ๊บนะ ไมล์ 2,900นะ ไมล์ 2,900ตามสภาพครับทุกคน เอากุญแจไม่มีอ่ะ ก็จะลองสตาร์ทกุญแจไม่มี แล้วกุญแจห้อยอยู่ไหน
นี่ผมก็
เอาซ่อนมาไหน
น้องก็ไม่อยู่สักคนเลย
มากว่าจะสตาร์ทกุญแจก็ไม่อยู่อะไม่รู้ไปซ่อนไว้ตรงไหนเหน็บไว้ตรงไหนเปล่าไม่รู้ ไปให้ลูกค้าฟังเสียงเครื่องยนต์สักหน่อย ใส่ด้วยกันได้ไหม <laughs> ทดสอบ ไม่คนละคัน คนละคันกัน L34 อยู่ในถุงหรือเปล่า เดี๋ยวจะให้ดูนะครับทุกคนนะ คันนี้ก็สภาพโอเคเก็บสีเก็บรถเก็บสีราคานี้165,000 บาท เดี๋ยวรอกุญแจแป๊บนึง รอกุญแจแป๊บนึงมาดูภายนอกกันก่อน เนี่ย ยางนี้ ก็80 90ไม่มีใช่ไหมโอ้ไม่เป็นไรฮะ ไม่เป็นไร กุญแจไม่รู้ว่าเสียเก็บไว้ตรงไหน เสียเก็บกุญแจไว้ไหนก็ไม่รู้อะ พอดีคนที่ดูแลรถไม่อยู่นะครับก็เลย ไม่ได้ฟังเสียงเครื่องยนต์ทั้งสองคันเลย คันนี้นะก็ถือว่าสภาพดีนะครับดูภายนอกสภาพดี อุปกรณ์2ชิ้นนะราคา 165,000 บาท ส่วนเจ้าคันนี้ก็ราคา 39,000 บาทนะครับทั้งสองรุ่นสองราคาติดใจคันไหน เงินถึงคันไหนก็ดูคันนั้นได้เลยนะครับ สำหรับคันนู้นก็ จองลูกค้าจองเรียบร้อยแล้วครับเปลี่ยนยางใหม่แล้วก็มี SP นะ SP เนี่ยกำลังเช็คระบบไป นะ โอเคครับทุกคนก็ เอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปนี้ก็ เป็นเท่านี้ก็แล้วกันนะครับถ้าท่านใดที่สนใจจริงๆก็สอบถามรายละเอียดได้ตามหมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นหน้าจออยู่ในขณะนี้ได้เลยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ เรื่องกันครับ L34 เอาหัวนิดนึง
เอาหัวแป๊บนึง
ยก กดไฮดรอลิกลงเอาล้อสูงขึ้น ให้ล้อลอยหน่อยแต่จะเช็คล้อ โอเคพอ เดี๋ยวสตาร์ทไว้ละ โอเคลูกปืนนะลูกปืนแน่นอยู่นะลูกปืนแน่นลูกหมาก ก็แน่นนะครับลูกหมากแน่นทางด้านซ้าย ดูทางด้านขวา ทางด้านขวาลูกหมากหลวมนิดนึงนะ ลูกปืน หลวมนิดนึงนะมา ลูกปืนหลวมนิดนึง ไอ้ เราเปิดไอดูหน่อย เช็คไอดูหน่อย ไม่มีไอแล้วเราดูน้ำ น้ำวนปกตินะครับ นี่คือภาพโดยรวมของเจ้า คันนี้นะครับ L3408 โอเค เอาลงเลย แต่ฟังเสียงดูว่า ฮะ
ไข่ ล้อ ก็มี3 4ครับ อยู่บ้าน ไก่เลยนะ
เนี่ย ฟังเสียงดู อันนี้เครื่องยนต์กี่สูบนะสองสูบเหรอ สองสูบเนาะ เครื่องยนต์ สองสูบ เครื่องยนต์สองสูบ เครื่องยนต์สองสูบ เป็นเครื่องยนต์สองสูบนะ